เธอคือความสุขของฉันเธอคือแรงผลักดันในชีวิต
สวัสดีครับ ฟาร์ม นกกรงหัวจุก ครับ ของดีเมืองน่าน
เธอคือคนรู้ใจที่ฉัน
นกกรงหัวจุกแฟนซีครับ นี่ก็เป็นสำหรับพ่อพันธุ์นะครับของฟาร์มนะครับ
จะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป
มีหลากหลายรูปแบบนะครับ
ยิ้มของฉัน เธอคือคนที่ฉันรักมากกว่าใคร เธอคือกำลังใจในวันที่ฉันอ่อนไหวไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรมากมายเดินจับมือกันเรื่อยไปได้ไหม จะไม่ทิ้งกัน
อันนี้ก็เป็นสำหรับนะครับผลงานนะครับของฟาร์มนะครับ สายร้องสายเล่นนะครับ ร้องเล่นนะครับบนราวนะครับ
ไม่มีเอ๋อ
พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ แบบไหนนะครับ <coughs> เผือก หัวอินทรี ลายพรางนะครับ ลูกผสมอินโดนะครับ มีหมดนะครับ ที่ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ทางฟาร์มนะครับ ของดีเมืองน่านนะครับ นกกรงหัวจุกแฟนซีนะครับ ขอฝากฟาร์มน้องใหม่ด้วยนะครับ ของดีเมืองน่าน ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีนะครับ ขอบคุณครับ